สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม เชฟทิป Channel สำหรับ อี พี นี้นะครับมาแล้วนะครับสำหรับปริศนากระดาษแดงที่ทุกท่านรอคอยนะครับ ปี หกเจ็ด ยังไม่หลุดเลยนะครับ เข้าอย่างต่อเนื่อง งวดที่แล้วก็ หนึ่งหก ตรงๆนะครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ เข้าตรงๆ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ งวดที่แล้วนะครับตัวเด่น หนึ่ง เจ็ด นะครับ ถือว่ามาตรงสำหรับ สอง ตัวล่างนะครับ แล้วก็เลขกำลังวัน เข้าที่ หนึ่งหก ตรงๆนะครับ ก็ มาบนมาล่างสำหรับปริศนากระดาษแดงนะครับ ตัวเลขเยอะแต่ก็เข้าทุกงวดเหมือนกันนะครับสำหรับปริศนากระดาษแดงนะครับ มาตามกันต่อลุ้นกันต่อสำหรับ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ภาพปริศนากระดาษแดงนะครับ งวดนี้จะเป็นภาพเจ้าจ๋อนะครับ เจ้าจ๋อถือ เอ่อ คล้ายๆเหมือนกับเป็นแว่นขยายนะครับ ถ้ามองจากภาพนะครับ แล้วก็ถ้าดูในลักษณะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเหมือนกับ เป็นวงกลมอยู่เนี่ยหลายๆจุดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเลขแปดนะครับ เลขแปด เลขศูนย์ นะครับ มันคล้ายๆกับเลขแปด เลขศูนย์ ก็จะ เอ่อ อยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ หลายตัวเหมือนกัน ถ้าให้มองตรงนี้อาจจะคล้ายๆกับ แปดศูนย์แปด นะครับ แปดศูนย์แปด แปดแปดศูนย์ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับภาพปริศนากระดาษแดงนะครับ เป็นภาพของลิงนะครับ ลิงก็คือ พร้อมกับปริศนาบอกว่าลูก ลูกเจ้าจ๋อนะครับ ลูกเจ้าจ๋อดีใจสุดๆได้ห่วง มานั่งเล่นอยากได้สักเก้าห่วงนะครับ อ่า ตามปริศนานี่ก็ เจ้าจ๋อนี่ก็ไม่รู้จะแทนด้วยเจ็ดหรือเปล่า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดเก้า อย่างนี้หรือเปล่านะครับ เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดเก้า อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะถ้าดูจากในภาพนะครับ ตรงบริเวณใบหูของเจ้าจ๋อนี่ก็เหมือนกับจะทำเป็นเลขหกเลขเก้าอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าดูจากภาพนะครับก็จะ เห็นว่า มี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เนี่ยก็ จะไปตรงกับภาพในหน้าหน้าปกนะครับ อย่าง เก้าหก นะครับ เก้าหก เก้าแปด เก้าเก้า อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าน่าจะมีส่วนที่ไปตรงกับภาพหน้าปกนะครับ หรือว่า ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็ นะครับจะไปตรงกับในส่วนของภาพหน้าปกด้วยนะครับ อ่ะลองดูนะครับตรงนี้ เข้าทุกงวดอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเลขนะครับก็มีสวยๆหลายชุดอยู่นะครับ นะมีโอกาสที่จะมาต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ดอย่างเงี้ยนะห้าสามอย่างเงี้ยนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าเก้าอย่างเงี้ยโอ้เป็นไปได้ทุกตัวเลยนะครับ ไปดูเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันนี้ก็ถือว่าเดินดีต่อเนื่องเลยนะครับงวดที่เป็น เก้าแปด เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า นี่ก็เข้าใน ส่วนของเลขกำลังวันนะครับงวดที่แล้วตัวเด่นมาทั้งสองตัวนะครับมาหลักหนึ่งหลักเจ็ด นะครับงวดนี้ตัวเด่นศูนย์ เจ็ด ห้านะครับ แล้วก็ มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ห้าห้า ห้าสาม ห้าห้า ห้าแปด ห้าเก้า นะครับเป็นตัวเลขที่ จับคู่ให้มาสำหรับเลขกำลังวันนะครับช่วงนี้เลขกำลังวันเดินดีนะครับเข้าติดต่อกันหลายงวดเลยนะครับ เข้าติดต่อกันหลายงวดเลยในชุดของเลขกำลังวันนะครับ ลองดูนะครับงวดนี้ตัวเด่นนะครับศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ ถ้าจับคู่นี่ก็มีเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดมาไหมนะครับ หรือจะชอบหลักห้านะครับหลักห้านี่ก็มีห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ห้าเจ็ดนะครับ ถ้าชอบหลักศูนย์นี่ก็ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปดและก็ศูนย์เก้านะครับ มาดูกันที่อีกหนึ่งตัวเลขนะครับที่หลายๆท่านติดตามแล้วก็รอคอยนะครับนั่นก็คือปริศนาแม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับ ปริศนาแม่ตะเคียนให้โชคนะครับ ดูดีๆได้โชค ช่วงนี้เขาโชคให้โชคบ่อยอยู่นะครับ ไปดูที่ปริศนาก่อนนะครับนกกับช้างหกตัวขึ้นสูง ขีดเส้นใต้คำว่านกกับช้างหกนะครับ ช้างนี่ก็จริงๆก็ตีตีเจ็ดด้วยนะตีเก้าด้วยนะครับนกก็ตี นกตีหนึ่งตีหกนะครับ ก็อาจจะเป็นหนึ่งเก้าหก หกเก้าหก หรือว่าหก อ่า หกเจ็ดหกอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะช้างในบางสำนักเขาก็ตีเจ็ดนะ ส่วนด้านล่างนะครับก็ หงส์สามตัวนะครับก็น่าจะหกสามห้าสามนะครับ หกสามห้าสามนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เอาละครับก็ ตัวเลขก็สวยอยู่นะครับสำหรับปริศนานะครับ ส่วนตัวเลขปริศนาที่ให้มานะครับ นะก็ถือว่า วันนี้น่าจะมี ตัวเลขชัดๆอยู่นะครับอย่างถ้าดูจากตรงนี้ก็น่าจะหนึ่งหกเก้าไหม นะครับหนึ่งหกเก้านี่ครับหนึ่งหกเก้าเก้าหนึ่งเก้าหกหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ หนึ่งหกเก้าเจ็ดหกเก้า นะครับ เป็นไปได้นะครับ หนึ่งหกเก้าเจ็ดหกเก้า นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนี่ก็ เหมือนจะเป็นตัวเลขสามตัวเหมือนกันนะครับ เหมือนจะเป็น ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้า นะครับ ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้า ถ้าดูจากมุมนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าดูจาก ลักษณะลูกศรนะครับ ก็จะเหมือนกับ เก้า น่าจะมารวมกับ ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้า นี่แหละนะครับ ดูจากตัวลูกศรนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งตัวเลขที่หลายๆท่านถามถึงกันมานะครับ นั่นก็คือเลข แปดทิศพิชิตความจนนะครับ เดินดีต่อเนื่องนะครับ งวดที่แล้วก็ได้ตัวเด่นหกนะครับ แล้วก็มีหกหนึ่งที่จับคู่นะครับ ก็ถือว่าเข้าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้มาหลักสี่หลักศูนย์นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สี่สอง ศูนย์สอง สี่สาม ศูนย์สาม สี่ห้า ศูนย์ห้า สี่หก ศูนย์หก สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ด สี่แปด ศูนย์แปด สี่เก้า ศูนย์เก้า นะครับ เอาละครับ ใครชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะครับ ก็ถือว่าให้โชคอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับเลขแปดทิศพิชิตความจนนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่เลขตำราเรียงเบอร์นะครับ งวดที่แล้วอาจจะหลุดไปนะครับ อาจจะหลุดไปสำหรับงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามสอง สามห้า สามแปด แล้วก็อันนี้เป็นสองตัวบนนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามสอง สามห้า สามแปด ส่วนสองตัวล่างก็จะเป็น หกสอง หกสาม หกห้า แปดสอง แปดสาม แปดห้า นะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ